หนึ่งชุมนมเทวดาจะมันตาจากก่าว,วาเหสุอัตตาคันฉันตุเทวตาตัตฐมังมุคนิลาสะสะส,ะสุนันตุสักขันโมขะทังสักเทกาเมจะโลเปเสริกาตารเถจะนาลิขิเควิมาเนปฏิเทจะาคกกาเมตาลุลวะนะกะหาเน เคหวัตุมหิเขเ,เตกุมมาจัญญาตุเทวาจะลกาละวิสเมยังขะทันทะพภะนาคาทิขตตาสันติเกยังนะิิวะละจัณนังสัทโวเมสุทันตุธรรมะสาวะนากาโลอัมมะกทาทันตาธรรมาาระมสะกะนากาโล ยำกันฑาธรรมะสาวนาคาโออะยมทัทันตา 2. บทสดนส้อสกการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสา,านังกระฉามิธรรมังตา,านังกระฉามิ สังขังสารนังขจามิทุกติยัมปิพุทธังสารนังขจามิทุกติยัมปิธรรมังสารนังขจามิจะตียัมปิสังขังสารนังขจามิจะตียัมปิพุทธังสารนังขจามิจะตียัมปิธรรมังสารนังขจามิจะตียัมปิสังขังสารนังขจามิบทสวดตะกิติยาคาถา นติเมสารนังอานังพุทโธเมสารนังวัลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหติสัพพทานติเมสารนังอายังซัมโมเมสารนังระหว่างเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมโหติสัพพทานัติเมสาระนังอานังสัโคเมสารนังละหลังเอเตนะสัจจะวัชเณนะโหติเม ขอติสัพทา,าห้ามหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสาม,มังพระควาสกเกสุวิหะละติกปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมทันตาพิกุสังฆณนะสันทังปัจจะมตเตหิพิกุสเตหิสเัสเพเหวะอารันหันเตหิท,ะะทัศติ โลกทาติเทวตากุมเยเยนะสานติปฏิตาโหติพระวันวะวะตังทัศนายาภิกุสังกจะถ้าโขจะตุนังสุทธวากานิกานังเทวานังอัตะโหติยังโขพิกเวสังกสุวิหารติ ปิดเราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขกสังฆานะตัถังปัจจามัตเตหิพิขกสัตเตหิสัมเพเทวะะห,หันเตหิทัสหิจัตโตกทาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันติปฏิตาหนติพระกวันตังทัตตนายะพิขกสังจะจันโนนะมะยัมปิเยนะ พระกวาเตนุปสะสังกเมยะมะอุปสากัะมิตรวาพระกวะโตสัตติเกปัจเจก,กะคาถาภา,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 าเสาามติถ้าโขตาเทวตาเตยะถาปินามะพระระวาปุริโสตามิตติตาวะพาหังปะสาเลยะ ภาษาลิตังวาภาหังสัมมะเทยะอะเวเมวะสุทธาวะเสสุเทวะสุอาตาลาลิตาพระคะวโตปุริโตปาตุละหังสุหขขาหะโขตาเทวาตาพระคะวตังอภิวาเทตาวาเอตมันตังหังสุเอกมันตังพิขาโข อาเ,เวเทวตาพระกวัตโตสัตติเกอิมังคาถังอภา,าสิมหาสัมมายโยปะวะนิสมิงเทวากายา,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 าสัมมาตตาคะคำตันฮอิมังธัมมะสัมมยังทักขิเนตาเยะวะอปะลากิตาสังคติอะตะโค าปาาเทวตาภะกัตโตสันติเกอีกมังคาถังอาพาสิตลาพิกะโวจะมาถัาถางสุจิตตังตาโนยูชุก,กะมากลางสุขาระทีวะเนตานะขะเหวิอินทินายานิรัคขันติปติติตาติอาทะโขอาปาลาเทวตาภะกัตโตสันติเกอีมังคาถังอาพาสิ เจเจตวารีขังเจตวารปีขัง <no> อ <liebe> ินตะลีข nice ังโหหัดจะมะเชนชาจะจะลันติสุทาวิมาลาจักกุมาตาสุทันตาสุตุนาคาติตะโขอัปลาราเทวตาพะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังภาาสิเยเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาตา เตรมิสันติอภัยยาภูมิงปหายะมะนุสังเทหังเทวกายานังประริลูสันติติถัตโข <c oughs> ะคะวาพิขุมันเตสิเยปุเยนะพิกเวทะสุสะโลกะทาติสุเตวาตาสันติปฏิตาโหติตักขาตะ อย่างทัตนายะพิกุสังขจจะเจปิเตพิกเวเหสุงอตตตามันทาังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเสตสสติภะคะวะตังนงเอเตปะละมาเยวะเทะวตาสติตปดิตาเอหังสุเสยะถาปิไมหังเเตระหิเยปิเตพิกเวพระวิสติอาาตะ มัทธานังอาลาหตโตธัมมาสัมพุทธ,ธาเตสะปิพระเกะวันตานังหะตะปะละาไมวะเทวตาสันติปิตาพระวันสันติเยยะถาปิไมหังอัตารามิอาจขีสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกต,ติสามิภะิกขเวเทวกายานังนามานิ เอเนสามิพิกเวเทวกายานังนามานิสุตตะถะตาสาทุกกังมะเนสิกะโลธากะติสามิติเอวัมพระเทติโขเทพิขุภคะวัโตปัจจิโสสงภคะวาอาตทะ,ะโวจะสิโลกะมนุสามิอัตถากุมมาทัตตาสิตาเยสิตาสิรี พะลังปาลิตตาตาสามาหิตาถุกสาหาวิละลีนามะโนทัสสะมานานาุโนโอทาตัมนาสาสุทธาวิปัสสันตมะนาวิลาพิโยปัจจะส,ะนะนะะสะต,ตนัตตาะวะเนกับปิละวัะเวสโตมันติติตัทธาสวะเกสารเนรเตเท,ทวากายา ภพิกานตาเตาวิชานาถภิกขะโวเตจักอปะกะมมงกะลุงสุตวาพุทธ,ธาสาวัฒนงเตสัมปะคุระหุยานังอนุสุขสานะอัตสานะอปะเกสเตมัทธะขุงสหัตสงังหัตสะัตตะลิงตังเอเกสหัสานังมโนสามัตถสุง อเปเคตมตุมขุงทิสาสภาผู้ขู่อาหุตักษาสภังอภพิยายะวะริกิตวานะจักขุมาตะโตอะมันตะย,ยิสาถาสะวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานถาพิขาโยเยโหหังกิตติตามิสิรีหีอนุปุตสะโพ ขตสหัสสาวะยักษากุมมากะปิละวัตควาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโททามนาอภิกามมภิกุนางสามิตรังวะนังจัสสหัสสาเหมะวตายักขานาณตตวดิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโทตามานาอภิกามมภิกุนังสามิตังวะนางอิเจเตโสสสสหัสสา ยักขานานัตโตาวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนโททามานาพิกามุงพิกุลังสามิตังวะนังเวสามิตตาปัจจสตายักขานานัตโตาวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนโททามานาพิกามุงพิกุลังสามิตังวะนังกุมพิโรลาชะฆะฮิโกเวปุสสะนิเวสนังพิโรนังจัตตาสหัสสา ยักขานังยปิภุปาสติกุมปิโรลาะกะหิโกโสปะคะสมิตังวะนังปุริมันจะทีสังราชาทันทะทันโผปะสาสติคันทะพานังอธิปติมหาราชายะสันติโสคุณตาปิตัสาะพระหัวอินทนามัตัะภราอิทิมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยะสัตสิโนโตท่ามนาอภิรามงพิขุนังสามิตังวะนัง ทักกินันจกทีสังราชาวิปุโหปะสันสติคุมทันทันนางอธิปติมหาราชายาสติโสปุลตาปีตสาปะหะโวยนทานามามัทธพลาทีทมันโตทุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโททามานาอภิกกรรมพิขุนางสามิตังวะนางปัดฉันมัจจะทีสังราชาวิรูปโขปาษสสตินาคาอธิปติหาราชายาสติโส ป,ปุญตาปิตสาพระหโวอินทนา,ามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวนันโ,โตยัสสีโนโททามานาภีกามงคิกูนางสาม,มิตังว่านังอุตรัตจากทีสังราชากุเวโรจับปรสาติยักขานังอธิตปติมหาราชายาสัตสิโสพุทธปิตัสสาพระหโวอินทนามามทัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวนันโต,นตยัสัตสีโน โตทะมานาอภิกรรมงพิขุนอังสารนิตังว่านังปุริมะทีสังตัทารถโอะักขีเนนะวิหุอาโกปัจจิเมนะวิรูปะโขปุเวโลอุตตรังทีสังจันตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจตุโลทีสังทัทธารามานาอักตังโุกเวเนกับปิ เวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัธามายากุมเกถุกิเนฑุกิถุจะเวถุกโตสหจันทะโนกะมาสัตเทโยจะกินนุทันฑุนิทันฑุจะปะทาโถโคปะมันโยจะเทวะสุโตจะมาตรลิจิตตะเสโนจะคันทันโพนะโอราชา ชะโนสะโพนาคาปัญจสิโขเทวะชิมภะโลทุริยวัจจสาเอเตจะเนาราชาโนคันทันพาสหรา,าชาก,กโตมามานาอาทิกามงพิขูนังสามิตังว่านังอาถาโูนาภาษานาคาเวสาลาสหาัจาักกาคัมภะพิสตตลาอาคู ปายาคาสหยาติพยามุนาทิตาลาถาจะกอาคูนาหา,ายายะสิโนเอราวันโนมหาหนาโคโสปคาสมิตังวะนังเยนาคาราเชสหาสาระหติทิพาทิทัทปักขิวิสุทะจักขงวิหาสยาเตวะนะมัทปิตาจิตตาสุปันณาอิติเตสามะนัง อากายันตาหาหนาครา,าชาณนะมาศีสุปัน,นะโตเขยะมะสิกาพุทธาสักติติวาจาสิกุปปัสหายันตานาคาสุปันนาสุรนะะกะลงพุทธะคิตาวะชะหัตถาเถนะตุมุตทงังอาสุราสิตาพระตะโลวาสะวัตเตเตะ ทิมันโตยาสติโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาภาณะเวคษาเวจะปิติสุจิติปะลาลาโทนโมจิสหัสันตจัพธรรมพุทธานังสัพเพเวโรจะมะกาเถยังวาพิลิงเสนาปะราหุนทะมะ ขะมุมสมาโยทานังพัฒนเตปิขุน,งนางสามิตังวะนางอโปจะทเทว,วาปฏิวิจเตโชมาโยตาคามุมวะลุนาวะลุนาทเทว,วาโสโมจยะสัจส,สาสะหะเมตตากรุณากิกาอาคูทเทว,วายะสัส,สิสนโน สเลเตสเลทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสัติโนโททมานาอพิฆามมพิคุคนังสามิตัง่านังเ <c oughs> <c oughs> วทูจะเทวาสหตีจะอสมาอทุวเวยะมาจันทัสสุปะสิสาเทวาจันทัมาคูหุรักติตาสุริยันสุปะนิสาเทวาสุริยมาคู ปุริคิตตานัก,กนัตตาปุริกิตวาอาคูมันทะทะลาหากาวะสุนังวาสนทโนเตโกันโทปะคะปุริทะโททะเลเตทะเลเิตลลลลลา,ากายสะสเปนานัตตวันติโนอินติมันโตธุติมันโตวันะวันโตยะสักีโนโทธทะมานาอพิการมงพิหูนังสามิตังวะนังอาถาคูสหภูเทวาจารามคีสิขาวิัก อะริทกากะโลชาจะอุม,มาปุพภะสิพาสิโนวะรุณาสหธรรมาจาอะอตุตาสหเนชากาสุเรยะรุจิลาอาคูอาคูวาจะวะเนสิโนทะเลเตท,ทะเลตากายาสเพนะนาตัตโตวันติโนอิทิมันโตจุติมโตวันนาวันโตยะสะสิโนโททะมานาอภิกามุภิขุนังสามิตังวะนัง สมานา,ามหาสมานามาสุษามาสุสุสตามาทิทาปูติกาอาหูอาคูาคมโนปุตุสิกาอาถาคูอะระโยเทวาเยจะโลหิตวารสโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายาสัสสิโนทะเลเตทะเลตากายะสัพเพนานัตวติโนอินต,ติมันโตทุติมันโต วันนะั้วันตอยะสัสิยนอทธท,ะทะมาน,นะอภิการมงพิคุณนางสาม,มิตังว่านางสุกากะรุหาอารุณาอาภูเวคะนาสาธะาโอทัต,ะตะหันหาปาโมคะลาอาคูเทวาวิจักขณาทสามัตตาหาราจามิสภากายะสติโนตัดยางหาหาปรชุมโนโยทิสาอภิวัตสติ าเลเตชเเาคากายาสัพเพนะนะัตนตวันติโนอิติมันโตโจติมันโตวันตะวันโตยะสัตสิโนโททะมานะ,ะานอภิคาโมภิโกณังสามิตังวะนังเขมียาดุสิตายามาภัตตาจะยสะสัตสิโนตัปปิพันตารามะเสถาโจตินามาจะนะสาวานิมาละติสิโนอาคูอะถา,าคู ปะลิมิิตาททเลเทะเลหะกายาสเพนานัตตะวันติโนอิติมันโตุติมันโตวันนะอนโทยะสติโนททตมานาพิการโมพิขุดัสสะมิตังวะนังเทเทเตเทวะนิกายาสเถนานัตตะวันติโนนามัตวะเยนะคาฉันฉุนเยจันเยสัทิสาสหะปะหุตัชชาติ ลังอะติติมะน,นาสะวังมทักขโมทะตะลังนาคังจะทาวะอาสิตาทีตังสุพัมมาปะริมัตโตจะพุตตาอีทังตะโมโตสะหะสะนางกุมาโลกิโสจะโสปะพะสะมิตังวะนังสหัสสะพัมมาโลกานังมหาสะพัมกันติทะติ อุปโนจุติมันโตพิสมากาโยยัสสิโสทลสีตถะอัจฉราอาคูปัจเจสวะตวติโนตเตเตจามโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจัะพเพอพินกันเตสินเทเทเวจัมนุมาลเก มาลเสีนาอภิกามิปัสสะกันทสัสสะมันทะยังอัฏฐะันท,ะทะัสสะพันทะทะราเคนะพันทะพัตุโวสัมมตตาปะลิวาเลทะมาโวบุญยะทะโกจินังอิติเตท,ทะมหาเทโนโกันหะเสนังอะเปสะอิตปะนีนาปะรามะอัจจะตะนงังกัตวานะเพวะลัง ยาถาปะอุสะโพเมโคตะนะยับโตสุวิชุกโกตถาโสปุริทาวิตีสังคุนโอะส่ยังวเสตันจาัพังอภิยายะอฤกิจิตวานะาจาักุมาะโตอภันตะยิสัทธาสัวะเกสารณีละเตมาละเสนาอภิกันตาเตวิชานะตะพิะวโวเตจะ อัมขปมะกะลุงสุตวาพุทธะสัสนังวิราเคหิปักกามงเสนางโลมันปิอิทะยงสัพเทวิชสังฆามาพระยาติตาจะสัส,สิโนโททันติสหัภูเตหิสวากะเตชะเนสุตาติ